ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาสอนวิธีการต่อแบตเตอรี่เพื่อชาร์จไฟเก็บเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนครับซึ่งวิธีการต่อแบตเตอรี่เนี่ยจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีหนึ่งก็คือการต่ออนุกรมแบตนะครับการต่ออนุกรมแบตจะทำให้ได้ค่าโวลต์เพิ่มนะครับแต่ว่าได้ค่าแอมป์เท่าเดิมนะครับส่วนนะครับการต่อแบตอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่สองก็คือวิธีการต่อแบบต่อขนานนะครับการต่อขนานจะได้ค่าโวลต์เท่าเดิมแต่ได้แอมป์เพิ่มขึ้นในคลิปนี้พี่หมีจะมาสอนการต่ออนุกรมแบตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับสอนต่อขนานนะครับทุกคนครับใครๆก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองเป็นเพียงแค่ดูคลิปที่พี่หมีสอนไปดูวิธีการต่ออนุกรมแบตกันเลยครับ ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปต่ออนุกรมแบตครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการวัดค่าโวลต์ของแบตเตอรี่กันก่อนนะครับแบตเตอรี่ลูกที่หนึ่งคือแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์แบตเตอรี่ลูกที่สองก็คือแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์มาวัดค่าโวลต์ของแบตเตอรี่กันครับวิธีการวัดก็ง่ายๆนะครับนำเอามิเตอร์มานะครับแล้วเปิดไปที่คำว่าโวลต์ นะครับแล้วนำเอาขั้วลบนะครับของมิเตอร์ครับไปจิ้มที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ แล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับอ่ะแบตลูกที่หนึ่งนะครับวัดค่าโวลต์ได้อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าแปด โวลต์เห็นไหมฮะนะครับอ่ะวัดลูกที่สองกันนะครับแบตลูกที่สองทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ นะครับเอาขั้วลบจิ้มขั้วลบขั้วบวกจิ้มขั้วบวกนะครับ แบตลูกที่สองครับได้เท่ากันเลยครับ สิบสองจุดเก้าแปด โวลต์นี่คือเรายังไม่ได้ต่ออนุกรมนะเดี๋ยวเราต่ออนุกรมค่าโวลต์จะต้องมากกว่านี้นะครับป่ะมาทำงานต่ออนุกรมกัน วิธีการต่ออนุกรมครับทุกคนก็จะต้องมีสายนะครับต่ออนุกรมแบตอันนี้ก็คือสายชาร์จแบตเตอรี่ นะครับเข้าหางปลาแบบโดนัทแบบนี้นะครับทุกคนนะครับอันนี้คือสายเบอร์ยี่สิบห้านะนะครับมานะครับเอานะครับ ขั้วบวกของแบตลูกที่หนึ่ง นะครับแล้วขันน็อตให้แน่นนะทุกคนดูนี่ ไปต่อเข้ากับนะครับ ขั้วลบของแบตลูกที่สอง เห็นไหม ง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับแล้วขันน็อตให้แน่น อ่ะนี่ก็คือภาพของการต่ออนุกรมแบตเตอรี่นะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาวัดค่าโวลต์กันเดิมแล้วเนี่ยนะทุกคนจำได้ไหมนะครับ ค่าโวลต์ของแบตทั้งสองลูกนี้คือ สิบสองจุดเก้าแปด โวลต์นะครับทีนี้เราจะเริ่มต้นจากเอามิเตอร์นะครับขั้วลบนะครับไปแตะที่แบตลูกที่หนึ่ง นะครับแล้วก็เอามิเตอร์ขั้วบวกมาแตะที่ แบตลูกที่สองแล้วดูค่าโวลต์เห็นไหมโวลต์เพิ่มขึ้นมาแล้วครับทุกคนจากเดิม สิบสองจุดเก้าแปด กลายมาเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด ก็คือนะครับได้ค่าโวลต์เพิ่มนั่นเอง นะครับซึ่งโวลต์ตรงนี้แหละเรานำไปใช้นะครับกับชุดนอนนาโซลาร์เซลล์โซล่าบ็อกรุ่นที่สองนะครับที่สามารถใช้งานกับตู้เย็นทีวีพัดลมหลอดไฟได้นะครับก็ต่ออนุกรมแบตแบบนี้เลยนะครับเพื่อนำไปใช้กับระบบชาร์จแบตแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นั่นเองครับ ทุกคนครับสำหรับคนที่มีคำถามอยากจะปรึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์ปรึกษาฟรีได้เลยครับทักไลน์เข้ามาปรึกษาฟรีกับทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับที่ไลน์ ไอ ดี S I A E C Bank ครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์การแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ครับหรือใครที่สะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับทุกคนครับใครๆก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองเป็นเพียงแค่ดูคลิปที่พี่หมีสอนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ